ครับผมฟ้องชาวเน็ตชาวเน็ตฟ้องไม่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 รู้ครับไม่ไม่เห็นเขาลงเฉยแต่ว่าไม่ได้ฟ้องครับไม่ได้ไม่ได้ฟ้องหรอกครับเออคือเรื่องนี้มันมันมีประเด็นมานานแล้วสักพักหนึ่งใหญ่แล้วก็แล้วก็คือทางพี่สาวหรือว่าก็มีคนทางบ้านอะไรเงี้ยเขาเขาก็จะมีแบบเออเขาก็เขาก็ชอบแบบแคปเก็บเอาไว้ มีหลักฐานไม่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มานั่งคุยกันว่าเราจะเอาเรื่องเขาไหมสุดท้ายก็ตกลงกันว่าไม่เป็นไรหรอกก็ปล่อยผ่านก็ไม่อยากให้มีอะไรต่อกันที่มันวุ่นวายกว่านี้นะครับใช่กว่านี้มันกระทบเหมือนแบบครอบครัวเรามันโดนหนักมากเลยนะหนักครับหนักครับก็โดนพลาดทิ้งมาถึงครอบครัวถึงตัวเราเองด้วยถึงคนในครอบครัวหลายๆคนอะไรเงี้ยมันก็แรงอยู่เหมือนกันครับแรงอยู่เหมือนกันสิ่งที่เจอประโยคไหนที่พี่สาวรู้สึกว่าม่การยอมรั โอ้มันมีหลายคำแต่ผมผมก็ไม่ได้โฟกัสคําไหนเป็นพิเศษแต่ว่ามันก็จะมีแรงแรงมากๆที่แบบโอ้โหนี่ถึงขั้นแช่งเราขนาดนี้เลยเหรอ,อถึงขั้นคือด่าว่าเราคนในครอบครัวเราขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแล้วจนหลังๆผมไม่อ่านเลยครับมผมผมผมไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์อะไรเลยจ่วงไหนที่เราบอกว่าคุยแล้วแบบไม่อยากเอาเรื่องดีกว่าเพราะจริงๆมันก็กระทบเหมือนกันนนกับสภาพจิตใจอของครอบครัวมันลามไปมถึงคุณพ่อ,ค,พอคุณแม่พี่สาวอะไรต่างๆครับก็ผมคิดว่าถ้าเกิดว่า ยิ่งเราไปเอาเรื่องมันก็เดี๋ยวมันก็จะมีผลกระทบเอฟเฟกอื่นๆตามมาอีกอะแล้วมันก็ไม่จบไม่สิ้นอะไรเงี้ยแไม่เอาเรื่องเาจะยิ่งใจมาก่อืมันก็ไม่รู้เหมือนกันก็ออคิดได้หลายคิดได้หลายมุมครับแต่ว่าเขาก็ก็มีฟีดแบ็มาแล้วเนาะออกับกับข่าวของคนอื่นใช่ไหมออฮะที่ที่เขาแบบเอาเรื่องอะเอ,อเอาเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็เขาผมคิดว่าพอมันมี เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันคงมีการระวังตัวกันมากขึ้นแล้วว,<ม>ว่าเวลาจะทําอะไรเราควรจะคิดก่อนเราควรจะไตรตรองก่อนที่จะแบบเออไปว่าร้ายเขาไปกล่าวหาเขาในสิ่งที่เฮ้ย hey, ทําไมรุนแรงขนาดนี้อะไรเงี้ยแม่ตอนนี้เราเตรียมการจะฟ้องมันเริ <i> ่มมีคนเข้ามาขอโทษหรือมาอ่านอะเราบ้างใช่ครับก็บมีครับก็ก็ได้เห็นในข้อความที่แบบเออส่งมาหาในอินบ็อกซ์พี่สาวอะไรเงี้ยว่าขอโทษนะจะที่ได้เคยกล่าวหาครอบครัวในสิ่งที่แบบเราเราพูดไปโดยที่เราไม่ได้ วิเคราะห์หรือว่าหรือว่าเสพข่าวที่ถูกต้องก่อนอะไรเงี้ยฮะก็ก็มาขอโทษยาวมากแต่ว่ามันก็ผมไม่รู้ว่าขอโทษด้วยความจริงใจหรือเปล่าหรือว่ากลัวเพราะความผิดที่เราจะฟ้องร้องเขาอะไรเงี้ยถือถ้าขอโทษด้วยความจริงใจผมก็ผมก็เข้าใจแล้วก็โอเคผมก็ไม่ได้อะไรครับจริงเราอภัยไหมฮะพอแบบเวลาผ่านไปแล้วใจเย็นขึ้นมีสติมากขึ้นกับเรื่องเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบให้อภัยเขาไหมหรือว่ายังไง อย่อย่างที่บอกว่าถ้าเขาขอโทษด้วยความจริงใจครับเราก็พร้อมให้อภัยอยู่แล้วแต่มันยังมีคนที่ยังเข้ามาด่าทออีกครั้งนี้มันจะต้องทนอีกไหมหรือว่าครั้งหน้าเอาจริงแล้วผมว่าไม่ไม่น่าจะมีเยอะแล้วครับตอนเนี้ยเพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตของเราต่อไปครับเราก็ไม่ไม่ไม่ได้แบบไปมุ่งทําอะไรไม่ดีอยู่แล้วฮะแต่คือผมก็คือหลังๆผมก็พยายามไม่ไม่ได้เสพอะไรพวกนี้มากเหมือนมากแล้วเพราะว่า เท่าที่ผมมันอ่านมามันก็จะมีแต่สิ่งที่แบบเออคนคนเขาก็จะว่าเราว่าครอบครัวเราเยอะอะไรเงี้ยเราก็โปร่งครับคุณพ่อคุณแม่ก็เฉยๆครับก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปลูกอะไรเงี้ยก็ทุกคนเข้าใจแล้วก็ทุกคนก็พร้อมสู้ไปด้วยกันครับตอนนี้คือใจแข็งแรงกับการเปิดรับกับสิ่งที่เข้ามามากขึ้นโอ้ต้องแข็งแรงมากเลยนะครับผมผมคิดว่าผมแข็งแรงแล้วแต่ว่าบางทีมันก็ยังมีแบบ โอ้โหบางวันก็ไม่ไหวเหมือนกันบางวันก็ก็มีเหนื่อยมากเหมือนกันมีมีแบบทำไมขนาดนี้เลยนะอะไรเงี้ยคือสิ่งที่เรามาจากวันแรกที่เราเข้ามาในในตรงเนี้ยกับวันนี้บางทีแบบรู้สึกว่าแบบโหทําไมทําไมเราเจออะไรเยอะขนาดนี้ทาไมเราเจออะไรรุนแรงขนาดนี้ทั้งที่เราก็ไม่ได้คิดอะไรไม่เคยคิดไม่ดีต่อใครไม่เคยไม่เคยมุ่งร้ายต่อใครอะไรเงี้ยแต่ว่า เออทำไมทำไมในบางมุมคนที่เขามองเรามาเขากลับมองในมุมนี้ของเราเขากับว่าเราเขากับว่า,าวครอบครัวเราเนี่ยบางทีมันก็แบบเออแล้วเราที่เราทำมามันมันทำเพื่ออะไรมันทำเพื่อใครวะอะไรจริงเคยเสียน้ำตากับประโยคที่คนมาด่าทอเราไม่เสียน้ําตาครับแต่แค่เสียความรู้สึกบ้าง<ม>เสียความรู้สึกบ้างแล้วก็แล้วก็พยายามถอยหลังตัวเองกลับมาทุกวันนี้ผมก็พยายามแบบไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเสพอะไรเยอะนะครับ อะไรที่ที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีต่อตัวเรากระทบกับจิตใจเราเราก็พยายามแบบมองข้ามแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่เราทําการงานของเราทุกวันนี้ก็กลับบ้านก็นั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวันไทำเลยใช่ครับใช่กับพวกคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเราเจอมาเยอะแยะเลยลงไม่คิดที่แบบปิดคอมเมนต์ไปเลยไหมช่วงที่ผ่านมากันหรือว่าเราก็อยให้คอมเมนต์ไปก็แค่ไม่ไม่ปิดดีกว่าครับก็แค่ไม่อ่านมันเลือกเลือกที่จะไม่อ่านเลือกที่จะอ่านในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีๆครับ พี่สาวโอเคอ okay, ครับคุยกันแล้วว่าว่าคงไม่ฟ้องหรอกเราไม่อยากเอาเรื่องอะไรเขาไม่อยากให้รู้เรื่องเรื่องราวมันใหญ่โตไปมากกว่านี้นะครับคือเท่านี้มันก็มันก็วุ่นวายมากพอแล้วคือถ้าเขาขอโทษเราจริงๆเขาบริสุทธิ์ใจที่รู้สึกผิดจริงๆต่อสิ่งที่เขาว่าเราก็ไห้ไภัยครับตอนนี้ไปเข้าทางทางันมันระดับไหนครับมไม่ระดับหนยก็แค่ปปกติคือคนเราก่อนนอนก็แค่สวดมนต์ไหว้พระ แต่แค่อาจจะสวดยาวขึ้นชินบัญชรอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นชินนบัญชรนั่งสมาธิให้ยาวขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็ดีไม่มันมันไม่ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็มีอ่าปกติเวลามีบทสวดมันก็ต้องมีบทแผ่เมตตาเราก็จะแผ่เมตตาให้กับพวกนี้แหละจะกรรมนาเวรทั้งหลายสิ่งที่มาคอยจองรังจองขาเราอะไรเงี้ยคำถามอะไรที่แบบว่าเราไม่ค่อยอยากตอบ เราก็จะอธิษฐานมากขอให้เจอในสิ่งคําถามดีๆนะครับแล,และเราอว่าชาวนเาว่าเราเียเป็นเจ้ากรรมนายเวรไม่ะเอาละไม่มไมหรอกไม่ <c oughs> ก็ให้เจอในสิ่งดีๆครับมีสติมากขึ้นไหมทุกวันนี้มีมากขึ้นนะผมรู้สึกว่ามันก็ <c oughs> พอเราพอเราเออมีสมาธิมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นมันก็ดีกับกับงานของเราด้วยเราถ่ายละครเรามีคอนเสิร์ตต่างๆมันก็จะแบบเออทำให้เราสึกว่า เออเมื่อก่อนเราไม่เคยทาไม่ไม่เคยทําไม่ได้โฟกัสเป็นขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่พอหลังๆปุ๊บเนี่ยพอมันทําเป็นนิสัยอะครับเออมันก็จะแบบรู้สึกว่าเราเรามีสมาธิมากขึ้นไม่ต้องไปปฏิบัติธรรมนุ่งขาวหรืว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ครับยังไม่ขนาดยังไม่ขนาดนั้นสาวๆเป็นไหมีมีาไหมไม่ไม่มีครับไม่มไม่มีเลยหรอไม่มีครับตอนนี้ขออยู่ขออยู่ในถ้ำก่อนครับผมขออยู่ในถ้ำของผมก็อยู่ในที่สงบสงบของผม อยู่กับต้นไม้ใบย่าของผมไปขอบคุณพี่อาที่แสนดีของผมครับพีอสั่งห้ามมีหรือเปล่าไม่เกี่ยวครับมีใครสั่งห้ามผมได้เดียวที่ผ่านมามีใครสั่งห้ามผมได้ไม่มีครับทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราครับตอนนี้พักก่อนตอนนี้ก็พักก่อนครับตอนนี้โฟกัสกับต้นไม้เป็นยังไงแล้วคะ ขยายพันธุ์อยู่ครับแต่ว่าไม่ซื้อเพิ่มแล้วแม่ด่าก็เอาที่มีอยู่ไม่ให้ตายก่อนแล้วก็พยายามเพาะขยายพันธุ์จากสิ่งที่มีอยู่ครับไม่ถึงต้นไม้เอาไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะครับแล้วก็ลูกกลุ่มยินคอนเสิร์ตสามนะครับสิ่งที่เป็นผลงานผมก็อยากให้ติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีละครจากทางช่องวันเป็นละครแนวบ้านๆครับ ผู้ใหญ่สันกำนันสีนะครับเขาพูดเรื่องงานเอาไม่ออกเลยนะครับเป็นซะอย่างนี้แหละนะครับผมโสดครับอยังไม่พร้อมสีบใคยังไม่พร้อมครับ ตามข่าวบันเทิงพี่นายตะเทนแชนแนลอย่าลืมกดสับตะไคร้กันด้วยนะ